วันนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วขอเชิญท่านนายกนายอัปรี ขึ้นมากล่าวเปิดงาน มันคงเป็นความภูมิใจของเสลภูมิเลยนะครับมีนายกชื่ออัปรีเลย นะครับสองนาดาวได้ไหมครับได้นะครับเพราะนั้นถามว่าคนจะประสบความสำเร็จมันเริ่มเริ่มต้นจากกระบวนการปรับวิธีการคิดครับ นะครับคิด เป็นชีวิตเปลี่ยนเพราะนั้นองค์กรที่ประสบความสำเร็จ กับองค์กรที่ล้มเหลว ไม่ได้เกิดจากความรู้ของคนในองค์กรนะครับแต่เกิดจากวิธีการคิดของคนในองค์กรนั้นการพัฒนาอะไรก็แต่พัฒนาวิธีการคิด ให้เขาเกิดแรงบันดาลใจในการทำงาน คุณไม่ต้องสั่งให้เขาทำงานแต่สอนและฝึกให้เขาคิดเป็นกับงานที่ทำอยู่ นะครับทุกท่านครับสิ่งสำคัญกว่ากฎระเบียบคือวัฒนธรรมองค์กรที่ผมเคยบอกครับสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้เกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยรักสมัครสมานสามัคคีช่วยเหลือร่วมกันสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในองค์กร มันจะเกิดความผูกพัน ทำให้คนในองค์กรรู้ว่า คนในองค์กรเปรียบเสมือนญาตินะครับเราอยู่กับเขาเนี่ยวันวันมากกว่าอยู่กับคนที่บ้านนะครับวันละแปดชั่วโมงไปบ้านหนึ่งชั่วโมงเราหลับแล้วเช้ามาทำงานแล้วเพราะฉะนั้นสร้างคนในองค์กรให้เปรียบเสมือนญาติเกิดความรู้สึกว่าบ้านหลังที่สองคือที่ทำงาน ไม่ให้ทำที่ทำงานเกิดความรู้สึกบ้านที่ทำงานคือนรกไม่อยากมาเลยซวยจริงไม่อยากไม่ใช่ครับ ให้ทุกคนมีความรู้สึกว่ามีความรักความผูกพัน ว้ายท่านนายกมาแล้วดีใจจังเลยนึกว่าไม่มาเนี่ยต้องให้เกิดแบบนี้ เนี่ยทำงานอยู่เห็นนายกเดินมาเหมือนกูโคตรเครียดเลยเนี่ยแม่งจะตายหาทีแม่งเอ้ยเซ็ง ไม่อย่างนั้นรู้สึกผูกพันนะครับทุกท่านครับ เวลามาทำงานมาแบบไหนครับ เวลากลับกลับแบบไหน แก้ไขวิธีการทำพอครับ มันต้องสวนทางกันครับมาต้องไวอย่างเสือชีต้ากลับต้องกลับอย่างเชื่องช้า เขาบอกราชการเลิกงานไวมากเลิกงานสี่โมงครึ่งสามโมงนี่ถึงบ้านแล้วอ่ะ ไวไหมล่ะ ไวดิเลิกก่อนเวลานะครับ ญี่ปุ่นระเบียบวินัยสุดๆครับซื้อของเนี่ยไม่เคยแตกแถวแถวไม่สั้นนี่เห็นยาวขนาดนี้ก็ไม่แตกแถวใช่ไหม ต่างจากคนไทยไปหาหมอไม่คนฉลาดมากขี้เกียจรอครับจอดรองเท้าจองคิวนี่คือคนไทย จะยืนทำบ้าทำไมกูก็จอดรองเท้าต่อ ต่างชาติมานึกว่าเป็นระเบียบของวานเลยถอดมั่งก็ไปเข้าน้ำกลับมารองเท้าหาย คนไทยสอยไปแดกซะแล้ว ถามว่าคนไทยเรื่องการคิดแก้ปัญหานี่ฉลาดเก่งไหมครับเก่งมาก เก่งสุดๆครับ นะ ทุกท่านครับ ภาพนี้คือภาพปรมาสองตัวเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยในภาพ ภาพนี้คือภาพปรมาสองตัวเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยในภาพ สถิติทำไว้สี่จุดครับ ผมเชื่อว่าทุกคนในเสลภูมินี้สามารถแกะทำลายสถิติได้ครับ สิ่งที่มันแตกต่างกัน สิ่งแรกคืออะไรครับ ช่วยกันครับหนึ่งคืออะไรครับที่มันแตกต่างครับหนึ่งคือ
เงา
เงาในน้ำสองครับ
คลิ
กระโดดความสูงไม่เท่ากันหนึ่งเงาสองความสูงไม่เท่ากันสามครับ สถิติทำให้สี่ครับทำลายสถิติเลยครับหนึ่งเงาสองความสูงครับสองสามครับคืออะไรครับสามน้ำครับน้ำไม่เหมือนกันด้วยครับอ่าหนึ่งเงาสองความสูงสามน้ำครับสี่ครับกำลังจะเข้าสถิติครับสี่คืออะไรครับสี่เงาความสูงน้ำสี่คืออะไรครับเดี๋ยวครับช่วยคิดครับสี่ครับสี่สี่สี่น้ำตรงหางครับห้าครับทำลายสถิติไปเลยครับห้า
น้ำ น้ำ ครีบไหม
ห้า
ครีบ
ห้าห้า
ครีบไหม
ห้า เร็วครับห้าอะไรครับอะไรนะฮะอะไรนะฮะบุคลิกไม่เหมือนกันเอาอะไรมาคิดอ่ะยอมให้
ครีบ หางไหม หางกับครีบเหรอ
คุณครับสถิติทำไว้แค่สี่จุดแต่พวกเราเสลภูมิทำได้ถึงห้าจุดในเวลาที่รวดเร็วมากนี่คือความสำเร็จของชาวเสลภูมิปรบมือถามว่าถ้าคุณคิดคนเดียวคุณคิดได้ถึงห้าจุดไหมไม่มีทางแต่ที่คุณได้ห้าจุดเพราะอะไรครับช่วยกันไงช่วยกันไงเห็นไหมครับนี่คือความสำเร็จของพลังที่ยิ่งใหญ่ร่วมมือร่วมแรงกันทำงานแต่สิ่งหนึ่งที่คุณพลาดรู้ไหมคืออะไรคุณดื้อไงคุณรั้นไงคุณไม่ฟังไงจำประโยคแรกที่ผมบอกคุณได้ไหมครับผมบอกคุณสองครั้งผมบอกว่าไงครับภาพนี้คือภาพประมาสองตัวเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยในภาพผมบอกถึงสองครั้งคุณยังหาเจอถึงห้าจุดโคตรดื้อเลยโคตรรั้นเลยตะแบงด้วยเห็นไหมครับนี่ถ้าไม่หยุดไปได้หกเจ็ดมั้งยิ่งคำตอบสุดท้ายโหดสุดเลยนะครับคิดได้ไง
บุคลิกภาพ
นี่ครับ ถามว่ามันได้ข้อคิดจากภาพนี้ครับ มันได้ข้อคิดเลยไหมครับ ข้อคิดคือ ในทุกองค์กรเชื่อเลยครับ ไม่มีใครเห็นมีความเห็นเหมือนกันทุกเรื่อง ใช่ไหม มันต้องมีความเห็นต่างเสมอ เพียงว่าในความเห็นต่าง อย่าทำให้เกิดความแตกแยกเท่านั้นเอง เปิดใจยอมรับความเห็นต่างครับ นี่คือสิ่งสำคัญการทำงาน เรามักเอาความเห็นต่างมาเป็นศัตรูด้วยความน่ากลัวนะ ประชุมต่างประเทศประชุมกันเถียงกันจะเป็นตายอยู่ห้องแทบฆ่ากัน พอออกมานอกห้องเป็นเพื่อนกันต่างประเทศไทย พอทะเลาะกันห้องประชุมออกมาเป็นศัตรูกันนะ ยิ่งเป็นระดับหัวหน้าทะเลาะกันเดือดร้อนถึงลูกน้องนะ ห้ามลูกน้องมายุ่งเกี่ยวแผนกนั้นกูเกลียดหัวหน้ามัน เอ้ากลายเป็นลูกน้องต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่าย มันใช่เรื่องไหนเล่า พอเรื่องจะผ่านก็กลั่นแกล้งกันเดือนช้านู่นนี่นั่น นี่ไง มันความหายนะ ที่อื่นเป็นเสลภูมิเราไม่เป็น เป็นไหม เป็นก็ไม่เยอะ เยอะไหม เยอะก็ไม่มาก มากก็ไม่บ่อย บ่อยนะครับ ยุบเลยครับ เลือกตั้งบ่อย ภาพต่อไปเป็นภาพปรมาสองตัวเหมือนกัน ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยในภาพ ใครเห็นภาพปรมาสองตัวนี้แตกต่างกัน คุณมีปัญหาทางความคิดแล้วครับ ใครเห็นปรมาสองตัวนี้แตกต่างกันไหมครับ ยกมือ น้อยมากที่เห็น คนที่ยกมือถือว่าเป็นพวกปกตินะครับ ไอ้พวกไม่ยกมือคือพวกที่ประจบประแจงเอาใจเจ้านาย พอเจ้านายบอกใช่ก็ใช่ ใช่ก็ไม่ดีก็บอกเหมาะสมครับท่าน ผมก็ว่างั้นแหละ เนี่ยสังคมไทยเป็นเนี้ย ประจบประแจงเอาใจจนเกินเหตุ จนสุดท้ายผู้บริหารถึงจะเหลิงเนี่ยทำอะไรไม่เคยผิดลูกน้องยกยอกอปิ้น ผิดต้องบอกผิด หัวหน้าครับ ความคิดท่านไม่ได้เรื่องเลยครับ ท่านไม่มีสมองมาเลย นะไปนะครับหัวหน้านี่เขาว่าผิดนะครับ ต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ มันต้องเปิดใจยอมรับ นี่เยินยอทั้งหมดใช่ไหมครับ ที่ประชุมอ่ะ คุณจำนะครับ ผู้บริหารที่มีตำแหน่งสูงสุดในที่ประชุม คุณต้องออกความเห็นเป็นคนสุดท้าย ไม่ใช่ออกความเห็นเป็นคนแรก ถ้าคุณออกความเห็นเป็นคนแรกทำให้ลูกน้องไม่กล้าขัดใจวะ อ้าวปีนี้ไปเที่ยวไหนดี ผมมีความรู้สึกนี้ สมมติเป็นนายกนะ ไปเที่ยวไหนดี แต่ผมอยากไปเที่ยวการ ใครเห็นไปเที่ยวอื่นไหม ใครจะกล้าล่ะ ใช่ไหมล่ะ นี่ไง มันต้องไม่แสดงอะไรที่ชักนำความคิดคนอื่นนะครับทุกท่านครับ ผมสมมุตินะ สมมติว่านี่คือภาพวาดรถตู้รุ่นเก่า และผมก็สมมุติว่ารถตู้คันนี้ เขียนด้วยระบบมาตรฐานที่เท่ากันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระยะความสูงขนาดทิศทาง สมมติว่าเท่ากันหมด คำถามถามว่า รถตู้คันนี้วิ่งไปทางซ้ายมือคุณหรือวิ่งไปทางขวามือคุณ ให้เวลาคิดพร้อมเหตุผล คิดนะครับ ให้เวลาคิด เน้นถามเหตุผลครับ ผมให้เวลาคิด หนึ่งชั่วโมงครับ นานไปไหมวะ ผมจะเริ่มถามนะครับ คิดว่ารถคันนี้วิ่งทางซ้ายขวาครับ
ไม่ไปทั้งสองทางค่ะ
ว่าแล้ว ขนาดมีให้เลือกซ้ายและขวาไม่ไปทั้งสองทาง ต้องเลือกต้องเลือกนี่ฟังพี่ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาก็ได้ครับ
เลือกเลือกเลือก
ซ้ายครับ
เหตุผลที่ไปทางซ้ายเพราะ
ทางที่ไม่ถนัด
เลือกทางที่ไม่ถนัด ตัดอะไรวะ ไปทางที่ไม่ถนัด ซ้ายหรือขวาครับ
ขวา
เหตุผลเยอะนะขวา ขวา แต่ชูมือซ้าย เหตุผลทางขวาเพราะ ปลอดภัยซ้ายหรือขวานะ
ซ้าย ซ้ายผ่านตลอด
ซ้ายผ่านตลอดเลือกซ้ายครับเยี่ยมมากนะครับ ผมช่วยหาอะไรไหมครับ รถคันนี้วิ่งทางซ้ายหรือขวา เดี๋ยวโทรบอกผมนะนะ เดี๋ยวมืดซ้ายหรือขวาครับเหตุผลที่ทางขวาเพราะอะไร
เพราะชอบขวาครับ
ชอบขวาสุดยอดนี่โกวิทครับรองประธานนี่รู้ไหมครับครับลูกศิษย์มหาลัยเอเชียคเนย์จบมาจากเอเชียคเนย์ เด็กเอเชียคเนย์เก่งทุกคน ยกเว้นโกวิท ถึงเก่งที่สุด โกวิทคิดว่าซ้ายหรือขวาครับ
ไม่ตอบได้ไหมครับ
เฮ้ยตอบ
เอาซ้ายดีกว่า
เหตุผลที่ซ้ายเพราะ
เพราะชอบครับ
เยี่ยมมากครับน่าถนัดซ้ายนะครับอ่า ซ้ายหรือขวาครับประธานโทษครับซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายค่ะ
เหตุผลครับ
พวงมาลัยอยู่ด้านขวา
พวงมาลัยอยู่ด้านขวา อะไรของมันวะ พี่ครับประธานโทษครับซ้ายหรือขวาครับ ไม่ได้ฟังค่ะเฮ้ยกูน้อยใจ ตอบแบบน่ารักไม่ได้ฟังอ่ะ พูดคอแทบแตกไม่ได้ฟังค่ะ ซ้ายหรือพี่ครับ
ซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้ายตลอดเลย
เลี้ยวซ้ายตลอดอะ ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายค่ะ
เหตุผลครับ
ซ้ายผ่านตลอด
ซ้ายผ่านตลอดครับโอ้มีอะไรที่คิดแตกต่างกว่านี้ไหมครับ อ่านุครับซ้ายหรือขวาครับ ไปทางขวาเพราะอะไรครับ กูว่าแล้ว ก็ผมบอกเงื่อนไขสมมุติว่าเท่ากันทุกประการ อ่ะฟังเฉลยครับ รถคันนี้ วิ่งไปทางขวามือคุณครับ เฉลยแล้วครับจบครับโอเคไหม โอเคไหม เรื่องของกู ผมอยากให้วิ่งทางขวามีปัญหา ถ้าผมเฉลยแบบนี้แล้วบอกผมหงุดหงิดไหม หงุดหงิดไหมครับหงุดหงิดนี่ไง เหตุการณ์จริงเลย เวลาเราสั่งงานลูกน้องแล้วคุณไม่อธิบายให้เขาสิ้นข้อสงสัย พอมันถามก็ว่ามันอีกดุมันอีก
อืม
มันก็จะคลางแคลงใจเหมือนที่มึงเป็นอยู่ตอนนี้ไง นั้นผู้บริหารที่ดีเวลาสั่งงาน คุณต้องเปิดโอกาสให้เขาถามซักถามจนสิ้นข้อสงสัย ไม่ใช่พอมาถามปุ๊บมึงไปทำดูก่อน ยังไม่ทันทำจะถามแล้วอันน่ะ ก็ดีแล้วมันถามจะได้ไม่ผิดไง